รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอศรีธาตุ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 07.30 น นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอศรีธาตุมอบหมายให้ นางสาวกมลวรรณหินคำครูพร้อมด้วยบุคลากรสกร ระดับอำเภอศรีธาตุร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันครบรอบวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปี 2568 นะ อาคารอเนกประสงค์สถานีตำรวจภูธรศรีธาตุ 8 ตุลาคม 2568 เวลา 09.30 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอศรีธาตุมอบหมายสกร ระดับตำบลนายูงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมสกร อาสาพาใช้แอปพลิเคชันประชาชนบ้านนาม่วง หมู่ที่ 2 ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ 20 ตุลาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอศรีธาตุมอบหมายสกร ระดับตำบลศรีธาตุได้ดำเนินการจัดกิจกรรมสกร อาสาพาใช้แอปพลิเคชันประชาชนตำบลศรีธาตุ ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ 21 ตุลาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอศรีธาตุมอบหมายสกร ระดับตำบลหนองนกเขียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมสกร อาสาพาใช้แอปพลิเคชันประชาชนตำบลหนองนกเขียนณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนักเขียน อำเภอศรีธาตุจำนวน 12 คน 22 ตุลาคม 2568 ครูสกร ระดับตำบลหนองนกเขียน ลงพื้นที่สำรวจเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษา ช่วงอายุ 3-19 ปี ในพื้นที่ของตำบลหนองนกเขียน ณจำนวน 37 คน และรับสมัครนักศึกษา มีผู้สนใจสมัครเรียน 22 ตุลาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอศรีธาตุมอบหมายให้นางสาววราพร เปรี้ยวปรี บรรณารักษ์ ลงพื้นที่จัดกิจกรรมรู้เท่าทันเทคโนโลยีการใช้แอปพลิเคชันเป้าตัง ถุงเงิน และการยืนยันตัวตน G-Wallet เพื่อรองรับการใช้บริการโครงการคนละครึ่งพลัสภายใต้โครงการสกร อาสาพาใช้แอปพลิเคชันสำหรับกลุ่มเป้าหมาย ประชาชนในชุมชนและผู้รับบริการในเรื่องการรู้เท่าทันเทคโนโลยี Digital Literacy โดยเน้นให้ประชาชนสามารถใช้แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น แอปเป้าตัง 22 ตุลาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอศรีธาตุมอบหมายให้นายชนะชน ประทุมทาตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการตัดสินการประกวดกระทง และนางนพมาศต่อขบวนแห่ การจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมเล็กอาคารหลังเก่า เทศบาลตำบลศรีธาตุ 24 ตุลาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอศรีธาตุมอบหมายให้สกร ระดับตำบลหัวนาคำ ลงพื้นที่จัดกิจกรรมรู้เท่าทันเทคโนโลยีการใช้แอปพลิเคชันเป้าตังถุงเงิน และการยืนยันตัวตน G Wallet เพื่อรองรับการใช้บริการโครงการคนละครึ่งพลัสภายใต้โครงการสกร อาสาพาใช้แอปพลิเคชันสำหรับกลุ่มเป้าหมาย ประชาชนในชุมชนและผู้รับบริการ ในเรื่องการรู้เท่าทันเทคโนโลยี Digital Literacy โดยเน้นให้ประชาชนสามารถใช้แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น แอปเป้าตัง พวกเราชาวสกร ระดับอำเภอศรีธาตุทุกคนขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ผู้รับบริการและสถานศึกษา ให้ดียิ่งขึ้นไป